ผัดกะเพราเนื้อ เนื้อผมสับเองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ Life in U.S.A. by เฮียเบิ้ม ลาสเวกัส ทำกับข้าว เมนูอาหารไทยยอดนิยม ไม่ว่าจะทำที่ไหนกินเมื่อไหร่ กินกับใครก็อร่อยทุกเมื่อ ผัดกะเพรา วันนี้เป็นกะเพราเนื้อนะครับ วันนี้ผมผัดกะเพราผัดแค่ กินสองคนนะครับ ไม่เยอะ เมนูอาหารผัด ผัดแล้วก็ควรกินให้หมด ในวันนั้นเลยไม่ควรเก็บค้างไว้เยอะนะครับ อากาศหนาวนะครับ วันนี้ ยิ่งถ้า มีลมพัดด้วยมีพายุพัด ก็ยิ่งหนาวขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อวันพุธนะครับ บิทคอยน์นั้นขึ้นทำสถิติ all time high นะครับ ถึง 66,000 67,000 นะครับ แต่วันนี้นะครับ ลงมาแล้วนะครับ เหลือประมาณ 61,000 60,000 อยู่ประมาณนี้ตอนนี้นะครับ ก็ ใครสนใจนะครับ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับ ต้องศึกษาข้อมูลให้รู้จริงนะครับ ถึงที่จะลงมือ ซื้อลงมือ ลงทุนนะครับ คำว่าซื้อ หรือเทรด เทรดเข้าเทรดออก กับการลงทุน มันต่างกันนะครับ พวกลงทุนระยะสั้นนะครับเทรดเข้าเทรดออก ยามขึ้น ก็ขายพอขายไปแล้วมันขึ้นไปอีกนะครับ ก็เสียดาย ผมไม่น่าขายเลย ทำไงได้นะครับเมื่อขายไปแล้วก็ต้องตัดใจนะครับ ถ้าซื้อคืนก็ราคาสูงแล้วนะครับ <coughs> พวกที่เขาอยู่ในตลาดหุ้นตลาดคริปโตเคอเรนซีเขาจะอยู่นานๆนะครับ ก็ลงทุนระยะยาว ลงทุนระยะ12 เดือนนะครับ1 ปีขึ้นนะครับ ภาษีรายได้นะครับมันจะต่างกับ ลงทุนระยะสั้นนะครับ ต่างกัน เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะลงทุนทำอะไรนะครับศึกษาข้อมูลให้ดีแล้วก็ เซฟ ให้ตัวเองปลอดภัยไม่ขาดทุนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Life in USA by เฮียเบิ้ม ลาสเวกัสด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time.